สวัสดีครับนะครับสวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้ อยากดีดพิณเป็นสุผู้สุคนนะครับเนาะมื้อนี้ก็ สิมี นะครับลูกฝึกคือเก่านะครับเอาไว้จะฝึกยาวฝึกเจ้านะครับ ผู้ใดฝึกบ่ทันถึงนะครับ มันก็สิ บ่ทันไปตามใจนะครับแต่ว่าถ้าผู้ใดฝึกถึงแล้วนะครับฝึก ชั่วโมงบินถึงแล้วนะครับเฮาคิดไปไส นิ้วเฮาก็สิไปนำได้ตลอดนะครับเนาะอ่ะมาเบิ่งกันนะครับลูกนี้นะครับสิเป็นลูกนี้ นะครับโด โดลาซอน ครับโดดีดลง ลาดีดขึ้น ซอนดีดลงนะครับ โด ลาซอนนะครับ นะครับอันนี้ คือหนึ่งแบบฝึกหัดนะครับต่อไป มันจะเป็น ลาโดลาซอน นะครับลานี่สิดีดขึ้นลาโด ลา ซอน นะครับลาโด ลาซอนนะครับอันนี้แบบที่สองนะครับ นะครับเมื่อเล่นสองแบบต่อกันนะตอนแรกเขาจะเล่นเป็น แบบสอง นะครับ นะครับอันนี้แบบที่สามลาโดลาซอนลาโดลาเลนะครับ นะครับ ลาโดลาซอลลาโดลาเลนะครับแบบที่3นะครับต่อมาแบบที่4นะครับลาโดลาซอลลาโดลานะครับแบบที่4นะครับ นะครับลาโดลาซอลลาโดลา แบบที่4นะครับเมื่อนี้มีมาฝาก4แบบฝึกเมื่อเขาอ่านน้ำมัดเหรียญต่อกันมันก็จะเป็น นะครับมันจะเป็นอย่างสี่นะครับ นะครับ หรือว่าเขาสิตัดเอาก็ได้เขาสิตัดเอาแค่ นะครับโดลาซอลลาโดลาเลลาโดลาซอลลาโดลานะครับ แล้วเขาก็ไปตองสิก็ได้ นะครับ นะครับต่อไปก็ได้ นะครับ ลองเอาไปคิด รวบรวมกันเบิงว่า เฮาสิให้มันออกมาจังไดนะครับถ้าแม่น เฮาฟังลายพิณดุๆนะครับมันสิก็สิซึมซับอยู่ในหัวเฮาเองนะครับสำหรับลายฝึกลูกหรือว่าลูกฝึกยาวนี่นะครับเนาะผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมนำแน่นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหลายๆนะครับขอบคุณครับ